สวัสดีครับเพื่อนๆมากันอีกแล้ว วันนี้เราจะมีเคล็ดลับมาบอกกันนะครับ เคล็ดลับ เราซื้อยางมาแล้วมันเก็บลำบากนะครับนี่ เวลาเรามาใช้แล้วมันหล่นมันอะไรเนาะบางทีอาจจะหล่นเก็บยาก ก็เลยมีวิธีทำอยู่ก็เลยอยากจะมาแนะนำบอกเพื่อนๆนะครับ เวลาเราทำแล้วมันจะได้ ไม่หกไม่ร่วงไม่หล่นไปไหนนะครับ อย่างนี้มันอาจจะหล่นกันได้นะครับ มาดูวิธีทำกันเลยครับเพื่อนๆมันก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ เราออกกันหมดเลย โอ้ย เนี่ยมันจะร่วงบ่อย นี่นะครับเพื่อนๆถุง นะครับถุง6x14นี่แหละ มันกำลังพอเหมาะเลยครับ ถุง6x14เนี่ย เอามาก็ใส่เอามาใส่ถุง6x14ไว้ก่อนเลยครับ ใส่เข้าไป เอาแค่เราพอใช้ก็ได้นะเพื่อนๆนะ นี่ครับ ใส่ไปเลย เสร็จแล้วเราก็ ใช้ยางเส้นหนึ่งนะครับนี่ครับเพื่อนๆยางหนังยางนี่แหละ เนี่ยหนังยางเนี่ย รัดอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมันนะครับแค่นี้ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เอาหนังยางอีกอันหนึ่ง หนังยางอีกอันหนึ่งนะครับเราพลิกกลับเลยครับ พลิกกลับมาอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนะ พลิกกลับมาอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเพื่อนก็จับเนี่ย มัดติดกันเลยครับ มัดติดกันเลย เดี๋ยวนะผมมัดก่อนอุ้ยมัดยากเหมือนกันนะยางเส้นเดียว แล้วก็มัดติดกันไว้ เชือบเรียบร้อยปึ้งนี่ครับเพื่อน นี่เราก็จัดนี่ตรงนี้สักหน่อยเนาะ นี่ ทีนี้ยางก็ไม่ออกมาแล้วครับเนี่ย เราก็ได้ที่ นี่อย่างดีเลยครับ <laughs> เนี่ยครับเพื่อนๆเวลาเราจับมันก็จับได้ง่าย แล้วมันก็ไม่หกไม่ร่วงไม่หล่นด้วย ครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็มา บอกเคล็ดลับแค่นี้นะครับ เพราะว่าบางคนเอาไปใช้แล้วมันตกมันหล่นอย่างนี้ไม่ต้องกลัวครับเนี่ยไม่ต้องกลัวครับ ไม่มีหล่นครับ เวลาดึงก็ง่ายนี่ครับ ร่วงก็ไม่ร่วง สำหรับแม่ค้าพวกที่เขาใช้ยางเป็นประจำนะครับทำแบบนี้มันจะดีกว่า เราไปผ่าเสร็จอย่างนี้แล้วเราก็ เอามาใช้ลำบากเนาะผ่าแบบเนี้ย เอาละครับฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันยาวๆไปเลยนะครับเพื่อนๆฝากช่องเลยนะครับช่องอ้ายแมน เมื่อก่อนก็เคยมีคนติดตามเยอะแต่ว่าโดนแฮ็กไปนะครับ แฮ็กไปเรียบร้อย ตอนนี้ก็เหมือนกับช่องเล็กๆครับมีอยู่แค่20กว่าคนเองฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ